สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนิ่งหน่องนะครับ HC Service นะครับ จะมาพูดเรื่อง pvd coating นะครับในส่วนของด้านงานของจิวเวลรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นของก่อนหน้านั้นผมได้รีวิวเรื่อง parts มอเตอร์ไซค์หรือ parts ประดับยนต์ไปแล้ววันนี้จะมารีวิวเรื่อง ของ จิวเวลรี่แล้วกันนะครับ วันนี้มีพวก นาฬิกาแล้วก็ กรอบพระนะครับซึ่งทางเราก็เป็น หนึ่งในนั้นในการ coating พวกจิวเวลรี่นะครับ นี่ฮะสร้อยนะครับเป็นเนื้อสแตนเลสนะครับแต่เราเคลือบด้วยทองคำแท้นะครับใส่ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวของมนุษย์นะครับไม่คันไม่เป็นผื่นแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยหรือแม้กระทั่งพวกกรอบพระนะครับสีเหลืองนะครับที่เป็นทองคำแท้ๆนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือสี rose gold นะครับสีออกชมพูหน่อยเนาะแหวกๆหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำเราก็ยังทำนะครับสีดำเหมือนกันนะฮะทำอยู่เหมือนกันนะครับก็แปลกเนี่ยต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกประดับไม่ใช่ประดับแล้วกันเนาะเป็นสายนาฬิกานะครับพวกนี้เราก็รับชุบเหมือนกันนะครับทนครับตัวนี้ด้วยระบบ pvd coating นะครับ นี่ฮะลูกค้าดูได้เลยนะครับสวยครับ ไม่ลอกไม่ไม่เป็นจุดใส่ดีไม่คันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ